นี่จะเป็น นี่กำลังแตกเลย กำลังแตกดอก เนี่ยโอ้ชอบมากเลยสีนี้ โปรดเลยค่ะโปรด กระถางน่ารักดีอ่ะ อ๋อกระถางน่ารัก กล้วยไม้เดี๋ยวชอบอากาศร้อนนิดนึงนะคะ อากาศจะไม่เย็นเนาะถ้าอากาศมันหนาวหน่อยมันก็จะตาย นี่ค่ะสวยมากเลยสีนี้ สุดยอดเลยอะ วันนี้จะเป็นคลิปแบบสบายๆนะคะเพื่อนๆ จะมาให้ดูโชว์นิดนึง นี่ค่ะเมื่อวานนี้ไปบ้านแม่ย่ามาเนาะ แกก็ให้ ดอก กล้วยไม้ค่ะไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรโอ้สวยมากเลยถูกใจมากเลยสวย สาก็ให้เค้กไปนะคะ แกแลกกัน แกก็ให้ดอกกล้วยไม้มาโอ้สวยมากเลย ของขวัญเนื่องในวันนิโคลานะคะ ตั้งกับโต๊ะคอม สวยมากเลยอะตั้งกับโต๊ะคอมนะคะ ไม่ตายค่ะไม่ตายยังอยู่นะคะ ต้นนี้สาก็ไม่ทราบชื่อนะ นี่ค่ะยังไม่ตายนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะให้ดูนะ นี่ค่ะจะเป็นเค้ก นี่เราจะให้ดูเค้กนะคะ จะไปให้บ้านแม่ย่าเนาะเดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อน เอาซะหน่อย ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
Wer bist du denn?
ฮัลโหล